มีอีกแล้วนะแบบเนี้ยมีเด็กๆในโรงเรียนของเราโดนแบบนี้กันเยอะเลยค่ะ
นายลองคิดดูดีๆนะว่าแก๊งพนันออนไลน์เอาข้อมูลบัญชีนายไปใช้ได้ยังไง
เพราะกลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่านายเป็นพวกเดียวกันกับที่ตีหมาเพื่อเปิดรับบริจาคอะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่อีกอะ โลกโซเชียลเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะ
เราคิดว่าเราอยากช่วยโดนัทหาความจริง
เรากลับไปที่โรงเรียนกันก่อนดีป่ะ ไปให้เพื่อนช่วยคิดกัน
เขียนหรือยังล่ะทีเนี้ยมัวแต่เท่เท่จนขาดสติ
ท่าทางเรื่องนี้จะมีกลิ่นไม่ดีละ
งั้นนายก็คงต้องเหนื่อยหน่อยนะเพื่อนเป็นกำลังใจให้
สวยแล้วเคนโด
เป็นคนที่มีวิจารณญาณดีจริงๆ
ใครบอก